ฉันเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ในออฟฟิศแห่งหนึ่ง ทุกๆวันฉันได้แต่ทำงาน โดยไม่เคยคิดถึงสุขภาพตัวเอง และไม่เคยคิดที่จะออกกำลังกายเลย ร่างกายของฉันก็เจ็บออดๆแอดๆเนื่องด้วยมีโรคประจำตัวคือโรคหืดหอบ จนในวันที่ฉันต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุ ว่าฉันเป็นโรคอะไร เพราะฉันไม่เคยที่จะให้ใครรู้เรื่องนี้ เนื่องจากว่าถ้าบอกไปแล้ว คงจะไม่มีใครรับฉันเข้าทำงานเป็นแน่
กาแฟได้แล้วค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ค่ะ
นั่งก่อนสิ <coughs> ผมว่าผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนะ
เรื่องอะไรคะ
แต่รู้สึกว่าคุณหน้าซีดไปมันมีอะไรหรือเปล่า
เปล่านะคะ สงสัยออยทำงานหนักไปมั้งคะ
ผมว่านะ คุณน่าจะเอาเวลาว่าง ไปหาหมอบ้าง ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ออกกำลังกาย นะครับแล้วก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง เฮ้ย ออยเป็นอะไร ออยเป็นอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยใครอยู่ข้างนอก มาช่วยหน่อยเร็ว
เป็นไรอ่ะ ออย โอ๊ยออยเป็นไรอ่ะ ออยพี่เป็นไรอ่ะออย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยสิ ครับหมอ ไอ้ฝนออยเป็นไรเนี่ยฮะหมอช่วยด้วย
คุณใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะค่อยๆหายใจนะคะลึกๆนะคะผู้ช่วยขอเครื่องช่วยหายใจค่ะ ค่อยๆนะคะ คนไข้ค่อยๆผ่อนลมหายใจนะคะสูดหายใจลึกๆค่ะลึกๆค่ะ
ในวันนั้น ฉันก็คิดที่จะฆ่าตัวตาย มันเหนื่อยและล้า ที่จะมีชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ โรคที่มารุมเร้า ฉันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ฉันรู้สึกท้อมาก จึงตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย
มาห้ามฉันทำไม ปล่อยฉันไป
โอ๊ย เธอทำอะไรโง่ๆอย่างนี้เหรอ
อยากตายอ่ะ
ฟังนะ ถ้าเธอทำโง่แบบนี้เนี่ย เธอคิดผิด นี่ ดูดิ คนรอบข้างเนี่ยเยอะแยะ แขนขาดขาขาด เขายังสู้ชีวิตเลยอ่ะ แล้วเธอเป็นโรคแบบเนี้ย แค่นี้เลยนะ จะยอมตายเหรอ สู้ชีวิตหน่อยสิ นั่นก็ยังสู้ชีวิตอยู่เลย เขายังไม่ท้อ แต่ถ้าเธอจะท้อ แต่อย่าถอย เข้าใจไหม แขนขาดขาขาด เขายังสู้ชีวิตเลยอ่ะ ถ้าเธอเป็นโรคแบบเนี้ย แค่นี้เลยนะ จะยอมตายเหรอ สู้ชีวิตหน่อยสิ นั่นก็ยังสู้ชีวิตอยู่เลย เขายังไม่ท้อ แต่ถ้าเธอจะท้อ แต่อย่าถอยแต่อย่าถอย
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไรเนี่ยแก
เหนื่อย
อะไรวะ แค่นี้แกยังวิ่งไม่ได้แล้วแกจะวิ่งมาราธอนได้เหรอ
มันเหนื่อยนี่หว่า
เออ แล้วอาการแกเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะ ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าการหอบก็ มีอยู่นิดนึงอ่ะ มาวิ่งกับฉันต่อนะ
วิ่งเลยนะวิ่งกันนะ
<laughs>
นี่แก
เอาฝน
ทำอะไรเนี่ยข้าวของเลอะเทอะไปหมดเลย แก นี่ไปซื้อมาฝาก เปิดดูสิ
อ้าวนี่มันชุดวิ่งนี่ แกรู้ได้ไงว่าฉันหาอยู่
แหมก็เพื่อนฉันจะวิ่งมาราธอนทั้งทีฉันก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้เพื่อนนิดนึงจริงปะ
ขอบใจมากเลยนะ
เอ้า
ของแก
มีอยู่แล้วล่ะ
ได้ไปวิ่งด้วยกัน
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันพยายามที่จะเอาชนะกับโรคที่ฉันเป็น และต้องอดทนอดกลั้น พยายามเอาชนะให้ได้ และในที่สุดคำว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันก็เป็นจริงขึ้นมา อาการโรคหืดหอบของดิฉันก็หายไป ฉันทำอะไรก็ไม่เหนื่อยล้าเหมือนแต่ก่อน ต้องขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนที่แสนดีอย่างฝนเพื่อนรัก และคุณทรงยศ ผู้จัดการที่ใจดี และให้โอกาสดิฉันได้พิสูจน์ตัวเอง ได้ทำอะไรที่ฉันไม่เคยทำ และไม่คิดว่าจะทำ หวังแต่ทำงานหาเงิน จนในที่สุดต้องเป็นโรคที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็น กำลังใจที่ดีส่งผลให้ดิฉันสามารถมีวันนี้ได้ และในที่สุดจากวันนั้น ฉันและเพื่อนรักของฉันก็หาเวลาในยามเย็นมาออกกำลังกายทุกวัน และตั้งความหวังไว้ว่าจะต้องเอาถ้วยรางวัลมาให้ได้ และโรคที่เคยเป็น มันก็หายไปโดยไม่รู้ตัว